อึ้งศิลปินดังคนนี้เป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋ง ปลื้มมากพูดถึงแบบนี้ คอมเมนต์กระหึ่ม ล่าสุดศิลปินดังคอมเมนต์ในไลฟ์สด ขณะที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังไลฟ์สดประมูลขายตุ๊กตาที่แฟนคลับมอบให้ เพื่อรวบรวมรายได้ไปทำบุญใหญ่คนที่เข้าร่วมประมูลก็ได้บุญ คนที่มอบตุ๊กตาให้น้องก็บุญตามไปด้วย ยอดประมูลทั้งหมดเมื่อวานนี้รวมได้ประมาณ 59,000 กว่าบาท น้องอุ๋งอิ๋งยังได้แสดงบัญชีการโอนเงินให้ดูกันชัดๆ ว่าเป็นบัญชีของวันไหนและรายละเอียดอย่างไร แต่ก่อนที่จะไปคุยเรื่องบุญ เรามาฟังเรื่องต่อไปกันก่อนดีกว่า ในขณะที่น้องอุ๋งอิ๋งกำลังไลฟ์สดอยู่นั้น ก็มีศิลปินดังท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ทักทายน้องอุ๋งอิ๋ง โดยคอมเมนต์ว่า สวัสดีครับพี่อุ๋งอิ๋ง และไม่นานหลังจากนั้นก็เมนต์ต่อว่า FC พี่อุ๋งอิ๋งนะครับ ศิลปินที่กล่าวถึงก็คือน้อง คอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทย ที่เรารู้จักกันดี บอกได้เลยว่าเป็นโมเมนต์ที่ทำให้แฟนคลับแห่มาดูไลฟ์สดย้อนหลังของน้องอุ๋งอิ๋งกันอย่างล้นหลาม เรามาดูฝั่งคอมเมนต์กันดีกว่าว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหนรอเราอยู่บ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า น้องน่ารักมีเวลาหรือโอกาสน้องก็จะทำอยู่เสมอ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า นี่แหละแบ้แบ้บ้านบ้านของแท้ด้วยความไม่ติดหรู ของนางเลยได้ไปนั่งในหัวใจของคนมากมาย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า เสียงแม่คักบ่อลูกสาวข่อย ขนาดเครื่องเสียงน้อยๆเป็นใดของแท้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า คือมักแท้เพลงนี้แม้กับอีกเพลงหนึ่งเขื่อนลำปาว อีหลาเกริ่นได้ม่วนแหงมักแหงเบิดท่อนั้น คอมเมนต์ต่อไปกล่าวว่า เนี้ยของแท้เกริ่นกะกินขาดแล้ว คอมเมนต์สุดท้ายกล่าวว่า ลูกสาวร้องม่วนยุแล้ว แต่แม่ติในหนึ่งเด้อลูกเนื้อร้องบางคำผิดกะมี ต้องฟังต้นฉบับให้แม่น เนื้อเพลงที่อาจารย์ เพิ่นแต่งออกมาแต่ละคำร้องคือสุดยอด ท้ายนี้ผู้ชมทุกท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกับ เรื่องนี้สามารถ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และ เป็นสื่อกลางที่บอกกล่าวความคิดเห็นของคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดี